ต่อจากนี้เป็นการบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ Bhuriwattano ภิกขุ หรือหลวงพี่หมอประจำวัดท่าประชุมบ้านดอนดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
โยมกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้อาตมาเพิ่งได้ฟัง การบรรยายที่มีคลิปวิดีโอที่ส่งมาทางไลน์เกี่ยวกับพระนาลกะเถระ โดยผู้ที่สร้างขึ้นมาใช้ชื่อว่ารู้สึกจะชื่อธรรมะธรรมชาตินะครับ ก็ขอขอบคุณในพระธรรมบรรยายบทนี้ด้วยนะครับ เพราะช่วยให้อาตมาได้เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาก็คิดว่าอาตมาคงจะต้องไปอ่านให้รายละเอียดให้มากยิ่งขึ้นในพระไตรปิฎก แล้วก็ศึกษาปฏิบัติให้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่ว่าในตอนนี้ที่หลังจากฟังแล้ว มีความรู้สึกว่า คือพระนรกะเนี่ยเป็นพระนรกะเถระนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นหลานชายของฤาษีที่เป็นผู้ที่ทำนายเกี่ยวกับการเกิดของกับการคือเป็นผู้ได้พบพระพุทธองค์ตอนที่พระองค์ทรงประสูติแล้วก็ได้มีโอกาสทำนายว่าพระองค์จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเป็นเป็นคนแรกนะครับจำชื่อสีไม่ได้ละแต่มีหลานชายชื่อนรกะ ซึ่งก็ปวารณาตนนะครับ ว่ามีความปรารถนาที่จะปฏิบัติสิ่งที่เรียกว่าโมนายะปฏิปทา หรือการปฏิบัติของพระมุนีครับแล้วก็เป็นเป็นในที่สุดก็บวชในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ปฏิบัติเช่นนี้ถึงขั้นอุกฤษอุกฤษเป็นคนเดียวของของยุคของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้นะครับ น่าสนใจเรื่องราวน่าสนใจทีเดียว แต่ว่าใน เรื่องของเรื่องก็คือว่า เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยพระนาลกะเถระ ก็ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์ และพระองค์ก็ทรงตรัส พระธรรม ที่เป็นพระธรรมคำสั่งสอนที่สำคัญ อย่างหนึ่งก็คือแนวทางปฏิบัติ ว่าถ้าเราอยากเป็นมุนีหรืออยากเป็นพระผู้นักบวชที่ ทำอย่างเต็มที่เนี่ยเราเรามีวิธี ปฏิบัติอย่างอย่างไรบ้างที่เราควรจะปฏิบัตินะครับ ก็มีข้อแนะนำหลายข้อที่ที่ ดีมากๆแล้วก็ ใช้ได้ ทุกเวลานะครับคือเป็นอากาลิโก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ควรจะใช้อย่างยิ่ง มีคำสอนที่สามารถนำมาใช้ได้ในปัจจุบันได้ อย่าง มหัศจรรย์ พระองค์พูดถึงหลายเรื่อง แต่อาตมาก็ตกผลึกพอสมควร ในประเด็นที่ว่าในภาพใหญ่ก็คือว่า จุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมคืออะไร ก็มีความเห็น และความเข้าใจว่า ปฏิบัติธรรมแล้ว สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือการมีสติ ปัญญา ในปัจจุบันขณะ นะครับ คือต้องมีสติปัญญาในปัจจุบันขณะ และ ภายในจิตใจของเรา ก็ควรจะมีจิตใจที่สูงขึ้นนะครับ และเราก็รู้เองว่าจิตใจที่สูงคืออะไรจิตใจที่ต่ำคืออะไร เราควรจะปฏิบัติธรรมแล้วมีความมีจิตใจที่สูงขึ้น และมีกิเลสที่ลดน้อยลง มีจิตใจที่สูงขึ้นก็คือมีกิเลสที่ลดน้อยลง แล้วก็ตกภายใต้ของอิทธิพลของกิเลสน้อยลงและน้อยลง ซึ่งสิ่งนี้เราจะต้องใช้สติปัญญามากำกับนะครับ นั่นคือเป้าหมายของการปฏิบัติธรรม ที่แท้จริง โลกนี้โกลาหลมากวุ่นวายสับสน และนับวันคงจะจะสับสนเข้าไปทุกที ข่าวที่เราเพิ่งได้รับมาจาก การประพฤติของผู้นำสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันที่ทำให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วโลก น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความ วุ่นวายโกลาหลในโลกพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นเราไปทำอะไรเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้นะครับ เพราะโลกก็คือเป็นสภาวะธรรม อย่างหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับสภาวะธรรมต่างๆ สภาวะธรรมเหล่านี้พระพุทธองค์ทรงบอกว่า ล้วน มีอยู่ อย่างน้อยสามอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุและปัจจัยนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยตัวมันเอง ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการบนบานศาลกล่าว ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราไปขอใคร ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่า อะไรทั้งนั้น แต่มันเกิดขึ้นเพราะเหตุและปัจจัย อย่างที่สองก็คือว่าทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์ ก็คือทุกอย่างมีลักษณะเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา คือมีความเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา มีความคงทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ จึง จึง เมื่อเราไปฝืนสิ่งนั้น ก็จะเกิดความรู้สึกติดขัดนะครับ หรือเป็นความทุกข์นั่นเอง และสิ่งสำคัญก็คือ เราควบคุมมันไม่ได้ เราควบคุมมันไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้อยู่ภายใต้ความควบคุมของสิ่งที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาว่าเป็นตัวตนของเรา นะครับ คือตัวตนของเรานี่มันไม่มีจริงนั่นเอง หรืออนัตตา เมื่อลักษณะสามอย่างนี้ สองอย่างนี้ ก็มีทางออกอยู่ทางเดียวก็คือว่า เราไม่ควร ยึดมั่นถือมั่นอะไรทั้งนั้นนะครับ เราควรปล่อยวางด้วยปัญญา นั่นคือ ก็คือสิ่งที่เรา ทำไมเราจึงต้องมาปฏิบัติธรรมนั่นเอง เพื่อฝึกฝน เพื่อสร้างทักษะ เพื่อสร้างความ สามารถ เพื่อให้ชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ย สามารถที่จะปล่อยวางได้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยปัญญา นั่นคือเหตุผลที่จะปฏิบัติธรรม ดังนั้นการปฏิบัติธรรม จึงควรมีตัวชี้วัดหรือมีมี เกณฑ์ที่เราสามารถใช้ได้ในระหว่างการปฏิบัติ ว่าเราปฏิบัติถูกทิศถูกทางหรือเปล่า ปฏิบัติถูกต้องหรือเปล่า เดินมาได้ถูกทางหรือเปล่า ดังต่อไปนี้ก็คือว่า ปฏิบัติแล้วเราจะควรจะมี สามารถ เก่งขึ้นในเรื่องของการมีสติ ปัญญา อยู่ในปัจจุบันได้ ยังมีสติและปัญญา คือมีสติปัญญาในปัจจุบัน ได้มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น รู้ตัวทั่วพร้อม ได้ตลอดเวลา ทุกขณะไม่ประมาท หรือเปล่า และเมื่อทำได้เช่นนั้น สิ่งที่จะบ่งบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะมีความ เข้าใจและความรู้ว่าใจเราก็จะสูงขึ้นนะครับ คือใจเราเนี่ยจะมีความ สูงขึ้น นั่นก็หมายความว่าเราจะมีกิเลสน้อยลง และตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกิเลสน้อยลงน้อยลง จนกระทั่ง ขจัดกิเลสได้จนหมดสิ้น ไม่ตกอยู่ในอิทธิพลของกิเลสอีกต่อไปเป็นอิสระอย่างแท้จริง นั่นก็คือเป้าหมายของการปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงสอนพวกเราไว้ เอาละครับ วันนี้ขอพูดสั้นๆเพียงแค่นี้ ขอ ถ้าพูดผิด หรือมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วย ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน จง ประสบความดี และเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ